สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับนะฮะตอนนี้ผมก็แรงแดงหนึ่งดาวแล้วทุกคนมาเดี๋ยวเราไปหาเพื่อนเล่นดีกว่าเราผมแรงแดงหนึ่งดาวละเขาน่าจะไม่เตะผมนะ <laughs> มั้งนะเดี๋ยวเราไปหาเพื่อนเล่นดีกว่าเรามาดูว่าโลกของแรงแดงเนี่ยมันจะตึงแค่ไหนนะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สี่ทุ่มเกือบห้าทุ่มแล้วทุกคนก็คือดึกนะฮะ เด็กๆก็คงเขาคงจะนอนกันหมดละ อ่าเรามาเจอห้องนะฮะ แรงแดงสี่ดาวสองดาวแล้วก็ห้าดาวฮะผมดาวเดียวดูซิว่าเขาจะเตะผมออกไหมเรามาดูว่าเราเล่นกันแรงแดงเนี่ยดูซิว่าจะตึงแค่ไหนฮะไปดูกัน ตอนนี้ตี้เราก็ได้ฟาร์มจากเมืองท่าเรือแล้วนะตอนนี้เหมือนกับเพื่อนเขาจะไปฟาร์ม airdrop นะ แล้วดูเหมือนกับว่าเพื่อนเราจะเจอคนด้วยฮะผมต้องวิ่งไปเติมนะ ตานี้ผมจะเอาเล่นแบบแนวแบบเติมๆหน่อยแล้วกันถ้าเพื่อนเขาเข้าผมก็เข้าตามนะ เหมือนกับว่าจะมีคนตี้หนึ่งอยู่หลังไอ้ wall ฝั่งนู้นนะ มันไกลเกินแล้วผมยิงไม่ค่อยโดนอ่ะ เดี๋ยวผมอ้อมขวาดีกว่าฮะ ถ้าอ้อมขวาปุ๊บน่าจะโล่งเลยนะเพราะว่าเขากางไอ้ wall แค่ตรงหน้าเอง แล้วมาลุ้นกันว่าเราจะได้ฆ่าใครหรือเปล่านะ โอเคยิงโล่งๆเลยฮะอย่างที่ผมคิดว่าจริงๆฮะตอนนี้ผมยิงดาวไปได้หนึ่งคนนะ แล้วก็เพื่อนเขาเข้าพอดีนะโอ้ถือว่าเพื่อนเขารู้งานมากฮะ โอ้โหหมดตี้ฮะผมได้แค่อ้าวผมไม่ได้สักตัวเลยเหรอ ผมยิงดาวหนึ่งตัวไม่ใช่เหรอ เขาน่าจะชุบกันได้นะ ชุบกันได้แล้วปุ๊บก็น่าจะโดนเพื่อนเรายิงกันหมดเลย แล้วผมคิดว่าผมจะได้สักหนึ่งคนติดไหมติดมือ <laughs> ผลสรุปว่าไม่ได้สักตัวฮะ แล้วก็มันกับเพื่อนเขาจะบอกว่ามีตัวยิง Barrett ไกลๆมานะ ผมก็พยายามโดดโดดดูนะก็ไม่เห็นนะเดี๋ยวผมอ้อมหลังบ้านดูดีกว่าเพื่อความชัวร์ แล้วก็ไม่เห็นนะ แล้วเพื่อนเขาก็เดาผมเลยตัดสินใจเล่นบ้านสองชั้นดีกว่าเพื่อให้เพื่อนเขาชุบกันก่อนนะ นะฮะแล้วก็มีตัวหนึ่งวิ่งมานะ ผมก็เลยยิงไปแล้วยิงไม่โดนนะผมเลย mark ให้เพื่อนเขาดูนะว่ามีตัวมาจริงเอ้าตัวนี้เข้าบ้านไวมาก น่าจะเอาทัศยะมานะตัวนี้ เดี๋ยวผมปาระเบิดสลาย ice wall ไปก่อนนะเอาเบอร์สามเข้าผมต้องเข้าตามแล้วนะ โอเคยิงเข้าไปสองนัดเบอร์สองดาวเบอร์สามดาว โอ้โหนี่เล่นเก่งเหมือนกันนะเนี่ย ต้องสองคนลุมเลยนะตัวนี้ ตึงจริง ตัวนี้เหมือนกับเขาจะเข้ามาคนเดียวนะ เพื่อนเขาน่าจะอยู่ฝั่งนู้นเนี่ย ตอนนี้เขาดาวเพื่อนเขาน่าจะไปหาที่ชุบละแต่ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเรา ได้ฟาร์มของแล้วรีบไปดีกว่า โอเคที่เราก็กลับมาเป็นครบสี่เหมือนเดิมนะ ไปฮะเดี๋ยวเราฉีกขวาไปก่อนเออฉีกซ้ายไปก่อนอ้าวมีคนดาว เฮ้ยไม่ใช่นี่เมื่อกี้มีเสียงเท้านั่นไงเพื่อนดาวละ โอเคมันกับเพื่อนบอกว่าไปแล้วฮะวงแรงละงั้นผมไปแล้วนะ <laughs> แล้วก็มีตัวหนึ่งอยู่เบอร์สี่นะผมก็ยิงดาวไป มันก็ว่าตรงเบอร์สามจะมีเสียงเท้านะเมื่อกี้อ่ะ ผมก็มาให้เพื่อนเขานะอ้าวแล้วผมก็มาเจอตัวหนึ่งนะคือจ้าเอ๋กันเลย ต่างคนแต่ไม่คิดว่าจะเจอกันนะผมเลยปาระเบิดน้ำแข็งไปฮะแล้วเขาก็ปาระเบิดมาผมโดดออกนะ แล้วผมก็ปาระเบิดสลายไอ้วอลไปฮะแล้วก็เข้านะแล้วก็เจอหนึ่งตัวฮะยิงดาวไปแต่เพื่อนเขาได้นะ แล้วเบอร์สามเบอร์สองที่เขาตายเขาบอกว่ามีตัวอยู่ในไอ้วอลก็จัดไปฮะสามคนรวมหนึ่งก็ หวานโมฮะ <laughs> ได้มาละหนึ่งคิวโอ้โหกว่าจะได้โอ้ยเพื่อนดาว ทุกคนมาดูช็อตนี้ดีฮะแล้วผมวางระเบิดด้วยเรียบร้อยเลย <laughs> คือแบบผมวางไอ้วอลตั้งไอ้วอลเร็วเกินอ่ะแล้วมันลั่นวางระเบิด กะระเบิดด้วยอ่ะเลยโดนผมตายเลยเสียดายจริงๆอ่ะเบอร์นี้โทษทีเบอร์สี่ทำให้เบอร์สี่เขาตายนะ เดี๋ยวผมไป ไอ้ตัวนี้ที่นี่เบอร์สี่นี่หว่าบาเลตด้วยตัวนี้ เดี๋ยวผมชดใช้แล้วกันไปชุบเพื่อนแล้วกันฮะ มีตู้ชุบสีม่วงใกล้ๆแถวนี้นะผมมีเหรียญอยู่พันสามก็เหลือเฟือนะบัตรละหกร้อยก็พันสองนะ ถือว่า ชุบได้อยู่นะโอเคเหลือเหรียญอยู่หนึ่งร้อย โอเคเพื่อนเขาพยายามยิงปืนชุบให้ผมนะ โอเคตอนนี้เรียกผมก็กลับมาเต็มละ แต่เหมือนกับเพื่อนเขาจะเล่นเมืองด้านล่างนะเขาฉีกขวาไปละ ผมมีปืนผมต้องไปเล่นกับเพื่อนเขานะเผื่อเพื่อนเขาจะเจอคน ตรงล่างๆเพื่อนเขาก็เล่นได้ดีนะอาจจะมีของเยอะด้วยเมืองใหญ่ แล้วเพื่อนเขาบอกเจอคนนะเขายิงไปแล้วโอ้โหไอ้วอลเยอะมากน่าจะเยอะนะตัวนั้นน่ะ น่าจะครบตี้เหมือนกันนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าตี้เรากับงัดตี้เขาใครตี้ใครจะอยู่ตี้ใครจะไปนะผมก็เลยมาเล่นแก cover ไกลๆให้กับเพื่อนดีกว่านะเพราะเพื่อนเขาน่าจะไม่ค่อยมีปืนเท่าไหร่นะ เขาเพิ่งลงมาเอง น่าจะมีแค่ปืนยิงระยะใกล้ ผมมาให้เพื่อนเขานะผมไม่พยายามไม่ให้ตัวไกลวิ่งเข้ามาหาเพื่อนนะ โอเคเหมือนกับว่าฝั่งนู้นเขาไม่วิ่งมาละ โอ้เพื่อนดาวตัวหนึ่งฮะ โอ้ยมันคมกันนะฝั่งนู้นน่ะหัวผมเกือบแตก หมวกเกือบหายเลย ตอนนี้ผมพยายามหาที่เล่นอยู่นะเพราะว่าเพื่อนเขาอยู่นั่นสามคนละผมพยายามเล่นฝั่งซ้ายดีกว่า ถ้าผมเปิดสักตัวได้นี่เพื่อนเขาน่าจะเข้าได้อยู่นะเอ้าแล้วผมก็เห็นตัวหนึ่งอยู่ไกลๆนะหน้าบ้านไม้เลย ดาวฮะตัวนี้ผมก็ลากนะฮะโอเคผมเข้าหน้าเบอร์สี่เขาเข้าแล้วเหมือนกัน เหมือนกับตี้ฝั่งนู้นตี้เขาตายไปตัวหนึ่งนะตี้น่าจะแตกดาวไปตัวหนึ่งฮะ โอเคหมดเลยเอ้าเหลือตัวหนึ่งพลาตี้กันนี่ เขาน่าจะโดนเข้าหลังนะ โอเคตัวนี้น่าจะเหลือตัวเดียวบ้างเนี่ยโอ้ตี้หลังเขาก็โดนเข้าเหมือนกัน โดนซ้อนหลังของหลังเลย โอเคเขาวิ่งเข้าในกองฟางแล้วนะ แวบโอ้โหเขายิงกันอยู่สวยเหลือตัวหนึ่งอ้าวตาย โอเคเอ้าเหลือตัวเดียว โอ้โหเหลือตัวเดียวเบอร์สี่น่าจะเสร็จเบอร์สี่เนี่ยเบอร์สี่อ้อมไปไกลมาก อ้าวเบอร์สี่ดาว <laughs> เบอร์สี่ดาว โอ้ยตรงเบอร์สี่มีตัวนี่ว่ะโอเคฮะตอนนี้ผมก็ชนะฮะ <laughs> แรงแดงหนึ่งดาวโคตรตึงเลย